สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับรายการลูกทุ่งดาวประดับใจ แฟนเพลงของน้องแอ้มชลธิชาที่รักทุกท่าน จากเพลงที่สามของน้องแอ้ม คือ cover เพลงผาแดงของน้องจากพี่ต่ายอรไทยณเวลานี้ แปดแสนหนึ่งหมื่น วิวไปแล้วนะครับเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เพลงสัญญาที่ชานุมานเคยทำไว้ หนึ่งวัน หนึ่งแสน วิว ส่วนเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณโนวัดไร่ขิง มาถึงวันนี้ก็ หนึ่งล้านสองแสน วิวเข้าไปแล้ว ถือว่ามาดีทั้งสามเพลงจริงไหมครับ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาที่มาลุ้นยอดวิว และก็เข้ารับชมทาง YouTube ก็คงจะดีใจไปตามๆกัน เห็นยอดวิวเพิ่มขึ้นทุกวัน สิ่งที่น่าดีใจไปมากกว่านั้นก็คือบรรดาแฟนเพลงรุ่นใหญ่ รุ่นเล็ก คอเพลงลูกทุ่งหมอลำ ต่างก็เข้ามาติดตามน้องแอ้มชลธิชากันอย่างมากมาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่งาม ต่างมีความรักความเมตตาที่มอบให้ ที่ได้มีน้องสาว มีลูกสาว เป็นนักร้องสาวน้อยมหัศจรรย์ มาช่วยปลุกกระแสเพลงลูกทุ่งให้กลับมาคึกคักได้อีกที ส่วนนักร้องนักแสดงขุนพลเพลงลูกทุ่งท่านอื่นๆ ก็ได้ทำหน้าที่ดีอยู่แล้ว มาช่วยกันส่งเสริมส่งแรงใจ ส่งแรงเชียร์กันอีกต่อไปนะขอรับ มาถึงช่วงที่สองรายการลูกทุ่งดาวประดับใจ ขอตามไปเก็บบรรยากาศที่ชุมชนบ้านเกิดของน้องแอ้มชลธิชา ธิดายักษ์คุซุปตาชนุมาน มาเล่าสู่กันฟังสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตกรอบจากดวลเพลงชิงทุนมาแล้ว ต่างก็ถามไถ่กันว่าเส้นทางของน้องแอ้มต่อไปจะเป็นอย่างไร คนในชุมชนก็ต่างโจษจันกันและ เพราะการเข้าประกวดในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าน้องแอ้มมาเงียบๆ พอเทปออกอากาศกลายเป็นว่าทุกคนในหมู่บ้านให้ความสนใจขึ้นมาทันที ลูกหลานใครนะ เพราะนี่คือลูกหลานของคนในชุมชนทั้งนั้น เป็นตัวแทนของหมู่บ้านเข้าไปประกวด ต่างออกมาพูดถึง และเฝ้าติดตามเทปต่อไปอย่างใจจดจ่อ ยิ่งผ่านเข้ารอบลึกๆ ยิ่งผ่านเข้ารอบลึกๆ ความภาคภูมิใจของคนในชุมชนกลับมากตามไปด้วย จนมาถึงตกรอบ ใช่ว่าน้องแอ้มจะร้องไห้อยู่คนเดียว แต่ย่ายายพี่น้องน้าอา ต่างก็มีน้ำตาไปตามกัน นี่คือหัวใจของคนในชุมชน ได้ผูกมัดรวมไว้แล้ว โดยน้องแอ้มชลธิชา จนได้เข้ามาอยู่ที่ซองเดอร์ ค่ายเพลงบ้านพักนักฝัน ปล่อยเพลงคำสัญญาที่ชานุมานออกมา พอได้ยินทุกคนต่างบอกว่าโอ้นี่ใช่เลย นี่คือตัวตนที่แท้จริงของน้องแอ้มชลธิชา คนของชุมชน คนของบ้านเรา และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ เริ่มมีคนเข้ามาเที่ยวในชุมชนมากขึ้น มาถามหาบ้านน้องแอ้ม ไปหามาสู่หมู่บ้านคันสูง มีมากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น ก็เริ่มมีคนเข้ามาเที่ยวมากขึ้น ค้าขายก็เริ่มดี ชุมชนต่างออกมาชื่นชมหลานน้อยคนนี้ คนในชุมชนต่างออกมาชื่นชมหลานน้อยคนนี้ หากไม่มีน้องแอ้ม สินค้าชุมชนคงซบเซาไปอีกนาน เมื่อมีบรรดาแฟนเพลงเข้ามาสู่ชุมชน มักจะถามว่าบ้านน้องแอ้มไปทางไหน ต่างก็ได้รับคำตอบอย่างเป็นกันเองจากคนในชุมชน เชิญชวนแนะนำด้วยคำพูดและแววตาที่ชื่นชมและเป็นมิตรอย่างยิ่ง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงจากชุมชนบ้านคันสูง ชานุมานอำนาจเจริญ วันนี้ทุกคนต่างบอกว่า ชื่นชมและดีใจกับน้องแอ้มที่มอบสิ่งนี้ให้กับทุกคนในหมู่บ้านในตำบล การที่จะมาถึงจุดนี้ได้ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงครูผู้สร้าง ครูผู้ให้ครูสลาคุณวุฒิ ครูเคยบอกไว้เสมอว่าการเป็นนักร้องของครูต้องถูกรักจากคนในชุมชน ถูกรักจากคนในหมู่บ้านตัวเองเสียก่อนเป็นอันดับแรก ค่อยก้าวเข้าไปสู่อำเภอ สู่จังหวัดและสู่ระดับประเทศอีกต่อไป หากคนในหมู่บ้านในชุมชนไม่รักไม่ให้การสนับสนุน ต่อให้มีชื่อเสียงขนาดไหนอย่างไร ก็ยังไม่ดังอยู่ดี เพราะยังไม่ถูกรักจากคนในชุมชนบ้านเดียวกัน ครูได้ชี้แนวทางเอาไว้ให้ และนำมาปฏิบัติได้อย่างลงตัว น้องแอ้มชลธิชา ลูกสาวหลาครูสลาธิดายักษ์คุชานุมานแห่งอำนาจเจริญ วันนี้เป็นน้องใหม่ไฟแรงแห่งปีจริงๆ ที่เราท่านต่างก็ออกมาชื่นชม มาถึงช่วงเวลาที่ต้องให้กำลังใจแอดมิน ด้วยการกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไปจากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ